Hokkaido Expressway Pass คืออะไร ETC Card คืออะไร ค่าทางด่วนที่ญี่ปุ่นแพงหรือเปล่า ไปดูกันเลย สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาแบ่งปันข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่กำลังวางแผนจะเช่ารถขับเที่ยวในฮอกไกโด ซึ่งเป็นวิธีที่เราเคยใช้ในทริปที่ผ่านมา ตอนเราจะจองรถกับบริษัทรถเช่าเนี่ย นอกจากเลือกรุ่นรถแล้ว ทางบริษัทก็จะมี option เสริมให้เราเลือก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ ETC Card ETC Card ก็คือบัตรสำหรับผ่านช่องทางด่วนอัตโนมัติ คล้ายๆ Easy Pass บ้านเรา ถ้าเราจองรถพร้อม ETC Card พนักงานก็จะเอาเจ้า ETC Card เนี่ยมาเสียบในเครื่องอ่านบัตรที่อยู่ในรถเช่าของเรา รถเช่าที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะมีเครื่องเสียบเจ้า ETC Card อยู่แทบทุกคันเลย ถ้าเรามีการ์ดเนี่ยเราสามารถผ่านช่องอัตโนมัติได้เลย ไม่ต้องรอต่อคิวเพื่อจ่ายค่าผ่านทาง แล้วพอตอนคืนรถเนี่ยพนักงานก็จะเอาการ์ดในรถไปเช็คว่าเราขึ้นทางด่วนไปกี่ด่าน แล้วก็มาเก็บเงินทีเดียวเลย หมายถึงเก็บเงินค่าทางด่วนนะ หรือถ้าใครไม่อยากมากังวลกับค่าทางด่วนว่าขึ้นไปกี่ด่านราคากี่เยน ไม่อยากมาจ่ายค่าทางด่วนที่หลัง เราสามารถเช่าบัตร ETC Card พร้อมกับซื้อ Hokkaido Expressway Pass ได้เลย Hokkaido Expressway Pass คืออะไร Hokkaido Expressway Pass เนี่ยคือแพ็กเกจขึ้นทางด่วนแบบเหมาจ่ายเป็นรายวัน ซึ่งขายให้เฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเท่านั้น ต้องซื้อแพ็กเกจตามจำนวนวันที่เราเช่ารถ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าทุกคนเช่ารถ 7 วัน แต่ใช้ทางด่วนแค่ 5 วัน ทุกคนก็ต้องซื้อแบบเหมา 7 วันนะ จะซื้อตามจำนวนวันที่ใช้ทางด่วนไม่ได้ เพราะมันเป็นแบบเหมาอะเนอะ การที่เราจะซื้อ Hokkaido Expressway Pass ได้เนี่ย เราจะต้องเช่าบัตร ETC ก่อน ETC Card สามารถเช่าเดี่ยวๆได้ โดยไม่จำเป็นต้องซื้อ Hokkaido Expressway Pass แต่ต้องมาจ่ายค่าทางด่วนตามจริง ตามด่านที่เราผ่านตอนคืนรถ ยกตัวอย่างกรณีเรา ตอนเราไปรับรถเช่า เราจอง ETC Card ก่อนไปเรียบร้อย ตอนไปรับพนักงานก็จะมี option ให้เราเลือก 2 option option ที่ 1 ก็คือ ETC Card อย่างเดียว ถ้าเลือก option นี้ก็จ่ายค่าเช่าการ์ดพร้อมกับค่ารถ แล้วขับรถออกเที่ยวได้เลย ค่าทางด่วนค่อยมาจ่ายตอนคืนรถ option ที่ 2 ก็คือ ETC Card บวก Hokkaido Expressway Pass ถ้าเลือก option นี้ต้องเช่าบัตร ETC Card พร้อมกับซื้อ pass พนักงานก็จะดูว่าเราเช่ารถกี่วัน เราก็ต้องซื้อ pass ตามจำนวนวันที่เราเช่ารถ และจ่ายเงินค่าเช่ารถ ค่าเช่า ETC Card แล้วก็ค่า Hokkaido Expressway Pass ก่อนขับรถเที่ยว จบ ตอนคืนรถก็คือไม่ต้องมาจ่ายค่าทางด่วนแล้ว สะดวกมาก ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราควรซื้อ Hokkaido Expressway Pass ดีไหม หรือจ่ายค่าทางด่วนเป็นเที่ยวจะถูกกว่า เราสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลย ก่อนอื่นให้ทุกคนค้นหาคำว่า Hokkaido Expressway Pass ใน Google นะคะ โอเค เจอแล้ว ขึ้นมาอันแรกเลย th.driveplaza.com คลิกเข้าไปเลยจ้า เข้ามาแล้วหน้าตาเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน มีภาษาให้เลือกที่มุมขวาบนด้วย มีภาษาไทยด้วย สะดวกมากเลย พอเลื่อนลงมาก็จะเป็นค่าทางด่วน Hokkaido Expressway Pass แบบเหมาจ่าย ตามจำนวนวันที่เราเช่ารถนะ เช่ารถกี่วันก็ว่าไป คุ้มอยู่นะทุกคน อันนี้ราคาแบบเหมา ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าจ่ายเป็นเที่ยวหรือซื้อพาสแบบเหมาคุ้มกว่ากัน เราสามารถเข้าไปคำนวณค่าทางด่วนเป็นรายเที่ยวได้ที่ไอคอนรูปแผนที่ที่มีหมุดปักด้านซ้ายของจอ กดเข้าไปที่ค้นหาทางด่วนและเส้นทางเลยค่ะ เสร็จแล้วกดแถบค้นหาสีเขียวอีกทีนึงนะคะ เข้ามาแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้ จะมี IC เริ่มต้น IC ปลายทาง IC ก็คือด่านเก็บเงินนั่นเอง ก่อนที่เราจะคำนวณค่าทางด่วน เราจะต้องรู้แผนขับรถคร่าวๆของเราก่อนว่าจะไปเมืองไหน ขึ้นจากด่านไหน ไปลงด่านอะไร เมืองอะไร ตรงนี้แนะนำให้ค้นหาเส้นทางจาก Google Map มาก่อนนะคะ พอทราบเส้นทางที่เราจะไปแล้ว ก็กดไปที่ค้นหาชื่อ IC สีเขียวอีกที จะขึ้นเป็นชื่อทางด่วนและ IC ในญี่ปุ่น เราสามารถไปเลือกภูมิภาคที่เราจะไปได้ที่มุมซ้ายบนแถบสีฟ้า ของเราเราจะขับที่ฮอกไกโด ก็เลือกไปเลย นี่ไงภูมิภาคฮอกไกโดขึ้นมาแล้ว เราจะขับจากสนามบินชิโตเซะมุ่งหน้าไปที่เมืองฟูราโนะ Google Map คำนวณเส้นทางให้เราขึ้นทางด่วนที่ IC ชิโตเซะฮิกาชิ เราก็หาชื่อ IC แล้วเราก็จิ้มไปเลย แล้วก็เลือกเป็น IC เริ่มต้น ส่วน IC ปลายทาง เราจะไปลงที่ IC ชิมุกัปปุ เจอแล้วก็จิ้มไปเลย แล้วก็เลือกเป็น IC ปลายทาง เสร็จแล้วให้กดกากบาทสีเขียวเล็กๆที่มุมขวานะคะ พอออกมาหน้านี้ก็เช็คอีกรอบว่าชื่อ IC ที่เราใส่นั้นถูกต้องหรือเปล่า เสร็จแล้วกดแถบค้นหาสีเขียวด้านล่างอีกที นี่ไงขึ้นมาแล้ว ค่าทางด่วนจาก IC ชิโตเซฮิกาชิไปลงที่ IC ชิมุกัปปุ ค่าทางด่วน 1,900 เยน แต่ว่าถ้าใช้ ETC Card เนี่ย 1,330 เยน อันนี้เป็นค่าทางด่วนรายเที่ยวนะคะ คิดตามจริงตามจำนวนด่านที่เราผ่าน ทุกคนก็ลองคำนวณเส้นทางดูว่าวันนี้เราจะไปไหนบ้าง ใช้ทางด่วนไหม ใช้กี่ด่าน ด่านละเท่าไหร่ ถ้าขึ้นแค่ไม่กี่ด่าน จ่ายตามจริงเป็นรายเที่ยวอาจจะถูกกว่าซื้อพาส Hokkaido Expressway Pass นะ แต่ถ้าใช้เยอะขึ้นทางด่วนทุกวัน หรือใครกลัวหลง แนะนำให้ซื้อ Hokkaido Expressway Pass เลยจ้า ใช้ทางด่วนไม่อั้น หลงได้เต็มที่ คุ้มแน่นอน และนี่ก็เป็นวิธีที่เราเคยใช้วางแผนก่อนไปขับรถเที่ยวเนาะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย